อันนี้ ผมจะ พาไปรายงานที่ติดตั้งไป บางแล้วครับผม ก็ความคืบหน้าเก่าๆก็จะล้างน้ำมดงานงานผนัง ไม่ใช่งานหลังคางานติดตั้งดวงโคม ลอดแสงสว่าง ดวงโคม ลอด อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทางโบ เจ้าของก็จัดเป็นข้อตกลงตั้งแต่ตอนแรกครับ เพราะว่า ในงานก่อสร้างก็คือเราจะตัดโบอุปกรณ์โบงาน ที่คิดว่าเจ้าของนี่ก็สามารถเลือกเลือกเองได้ ในงานก่อสร้างนี่คือ เป็นข้อตกลงระหว่างเจ้าของกับผู้รับเหมา ก็ตัดออกไป โบอุปกรณ์โบงานกระเบื้อง อุปกรณ์ภายในห้องน้ำ โบเนี่ยครับคือเป็นข้อตกลง ถ้าใครตกลงเป็นเบื่อผมแนะนำกันแล้วกันว่า อ่าให้ตัดออกใน คือมันบอกไม่ได้ครับว่า อ่าอุปกรณ์ในโยมันมันมันมีอะไรที่ทำให้ขึ้นมา มันตันทำให้ไม่ดูแบบไม่นะ ซึ่งเจ้าของก็ ส่วนมากก็อยากได้กล้องไม่ไม่อยากได้กล้องที่เขาตัวเองต้องการก็เลยผมแนะนำว่าให้ตัด ให้ตัดโบรายการนี้ออกไปโดยให้ให้ให้ทางเจ้าของ เรือว่า owner เนี่ย เขารับผิดชอบไปครับ เขาอย่างเช่นด้านหน้าวันนี้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราดีไซน์วันนี้ก็เราจะเป็นดีไซน์เป็นเป็นรูปทรงกระบอกมาเนี่ยครับอย่างเช่นอุปกรณ์ไฟฟ้า ถ้าด้านหน้ายังมีแสงสว่างก็เป็นดวงโคมที่เราดีไซน์ไว้เป็นไว้เป็น อ่าหลอดไฟที่ซ่องแบบแนวออกแนววินเทจครับแต่พอดีซี่ข้างหน้านี่เจ้าก็อ่าทาง owner นี่เขา อยากได้โซนที่ตามที่เขาต้องการก็เขาจัดมา เดี๋ยวผมพาไปเลยที่ว่าเขาเซ็ตน้ำมันเนี่ย ข้างล่างก็เลือกเก็บงานครับ คนนี้ อันนี้ม้วนงานก่อสร้างนะครับงานก่อสร้างงานปรับปรุงอาคารทั้งหมดนะครับ แต่นี่เลือกเก็บงานห้องตรง มันทั้งหมดมันมีร่องห้องครับร่องประตู ข้างหลังจะเป็น ข้างหลังนี่เราจะเป็นเป็นแบบ คือมันเป็นรั้วกันเนี่ยขอบเขตแต่ว่าเราดีไซน์เป็นเป็นเตหนังไปกันครับ มันนะเลือดร่องกว้าง ซึ่งจุดตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นโต เป็นโตมาหนังซึ่งยกสูงขึ้นมา ประมาณนี้ เป็นเป็นแนวเตหนัง แต่เราดีไซน์เป็นว่าให้มาถึงตังโตตรงนี้ครับ ทางแนวมาปนี้ ปนี้ครับเป็นโตซึ่งมันมีมาหนังเป็น เนี่ยมาหนังมาเนี่ย ถ้าเป็นแนวมาหนังแนววินเทจได้เป็นเป็นแนววโลกาเพราะว่าทั้งทั้งฝั่งนี้ก็ร้านเสริมสวยก็รู้สึกว่าก็จะเป็นดีไซน์ ตรงนี้ก็ส่งปักตูได้อยู่มั่งแล้ว นะครับข้างในก็เรียกตอนนี้ก็งานปรับปรุงทำมั่งงานนี้ น้อง น้อง น้องมาแล้วเนี่ย โอเคนะครับผมตาบันปือควักไล่ควักแจกันนะครับเดี๋ยวบันปือความคืบหน้าของงานก่อสร้างใครตรงได้ตาตอบในคอมเมนต์ใน โอเคนะครับผมสวัสดีครับ